สวัสดีค่ะ กล้วยนะคะ ก็เป็นแอดมินเพจที่ดูแลเพจจำหน่ายอิฐมวลเบานะคะ มีลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่สอบถามเข้ามาหลังไมค์ว่าอิฐมวลเบาเนี่ย ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยเราจะใช้กี่ก้อนนะคะ วันนี้กล้วยจะมาตอบข้อสงสัยนี้ให้ลูกค้าได้ทราบกันนะคะสำหรับอิฐมวลเบานะคะ จะมีขนาดความหนาเริ่มต้นที่ 7 เซนค่ะ ความกว้าง 20 เซน ความยาว 60 เซนนะคะ อิฐเนี่ยจะใช้ปริมาณเท่าๆกันไม่ว่าจะความหนาเท่าไหร่คือ 8.33 ก้อนต่อตารางเมตรค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะทราบว่า บ้านหลังนึงเนี่ยจะใช้กี่ก้อนดี จะสั่งซื้อยังไงดีนะคะ บ้านหลังนึงถ้าเกิดว่าอันนี้เราให้ผู้รับเหมาหรือช่างที่ทำงานด้านการก่อเนี่ยคำนวณให้คือตัด ช่องหน้าต่างช่องประตูต่างๆออกแล้วจะเหลือพื้นที่ก่อผนังห้องน้ำผนังห้องนอนทุกอย่างเอามารวมกันให้หมดแล้วก็เฉลี่ยเป็นตารางเมตรค่ะแล้วก็คูณด้วย 8.33 ก้อนนะคะเราก็จะได้จำนวนที่เราจะสั่งซื้อเข้าไปค่ะ